มีภูวินมาแล้วครับแพ้ละ
อ่าแพ้แล้วอุ้ยเรายัง นี่กายเพิ่งมา
อะไรนะครับ
เพิ่งมาถึงเลยเหรอ เพิ่งมาถึง
ถึงไทยใช่ไหมครับ
เออ
ถึงเมื่อคืนครับ
มายังคะ
ทักทายด้วยเสียงสติ
อะไรนะครับ
ทักทายด้วยเสียงสติ
โอ้โห
เอาเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคน
เออ
สติชมาแล้ว ยินดีที่ได้เจอพี่สื่อทุกคนนะครับ
เออ
ไม่มีอะไรทำอะไร
อะไรมันโดนแกล้งมากกว่าตอนเนี้ย
อ่าโอเค
เริ่มได้เลยนะคะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนักพากย์200
ครับ
ล้าน
โอ้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
กำลังจะ
กำลังจะเป็นยังไงบ้างคุณสกายกับการที่แบบว่า
<laughs> ครับ ก็ ครับ
ได้รับประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของภาพยนตร์ Live Action Lilo and Stitch นะครับก็ ดีใจแทนพี่ๆดิสนีย์ทีมงานทุกคนนะครับที่แบบว่าคือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากแล้วก็รวมไปถึงทีมพากย์ภาษาไทยด้วยพี่ๆ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานทีม sound en ทุกคนแบบว่า ตั้งใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วก็
อืม
ชอบกันทุกคนครับ
อันนี้คือการเป็นงานพากย์ครั้งแรกของสกายใช่ไหม
ใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปมันตื่นเต้นขนาดไหนสกาย
โอ้ตื่นเต้นมากแต่ผมว่า
อืม
ถ้าเทียบความตื่นเต้นกับกดดันน่าจะออกแนวกดดันมากกว่า
อืมทำไมมันกดดันเรื่องอะไรคะ
ก็มันยากมากคือ ปกติเราเป็นนักแสดงเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเราใช้แค่เสียงมันไม่ได้ใช้แบบว่าสีหน้าท่าทางมันก็เลยแบบมีความยากในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ครับ
อืมอืม
ซึ่งเราแบบเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบเป็นคนถนัดในการใช้เสียงให้มันแบบว่ามี dynamic อยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วแบบพอเข้ามาเป็นนักพากย์มันต้องมีแบบ dynamic มี range เสียงที่มันแบบว่า สามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูได้
อืม
แต่ก็ผมว่ารู้สึกยังถือว่าโชคดีที่แบบว่าได้รับบทบาทที่แบบยังไม่ได้แบบมาโฮทั้งเรื่องอะผมว่าถ้าโฮทั้งเรื่องคงต้องมีแบบการทำการบ้านอะไรให้มันดีดีดีเลยครับ
อ่าอ่า อืม แล้วคราวนี้พอได้ดูเราเป็นยังไงบ้างผลงานของเรา
ของเราเองครับไม่ชอบมันหมายถึงแบบเป็นคนไม่ชอบฟังเสียงตัวเองแต่ว่าชอบหนังนะ
เออ อ่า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 เออเออ
ชอบหนังแต่แบบเป็นคน
มันเขินเนาะ
กลัวเออไม่ชอบดูตัวเองแบบเวลา perform แต่ก็เห็น
อืม
feedback ก็เห็นแฟนๆก็ชอบ
ชื่นใจปะ
ใช่อะดีใจครับ
แต่เขาก็บอกว่าแบบฟังแล้วแบบไม่ได้แบบเหมือนเสียงสกายเลยมันเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แปลว่าเอาคนอื่นมาพากย์ก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณภาพความเป็นสกายได้ไง
เออมันดูเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
ในงานภาพครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดูมันแบบว่ามันไม่ได้ถึงไม่ได้นึกถึงว่าเออนี่คือสกายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบเขาคือตัวละครนั้นเลยอย่างงี้
ครับ ครับ อ่า ก็ดีใจครับมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
อืม
เราก็คุยกับผู้กำกับ ว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ให้ออกเป็นแบบ ชายหนุ่มที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งก็อาจจะต่างจากตัวจริงนิดนึง
เฮ้ยเหรอ
เหมือนมะ
<laughs> เราคูลครับเราคูลเราไม่
อ๋อ
เออ
ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่
อ๋อเราคุย
ครับ
เออ อ่ะพูดถึงด้วยว่าวันนี้มีการดูกับแฟนๆด้วย
ครับใช่ครับวันนี้ก็มี
บัตรก็โซเอาด้วย
ใช่ครับ SF Friends Screening ครับรอบ
อืม อ่า
Live Action Lilo and Stitch ครับก็วันนี้มี2รอบที่จะเปิดให้ดูกับแฟนๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะโซเอาเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรมกับสกายแล้วก็เดี๋ยวมีนานี้มาด้วยครับ
คุณเตรียมตั้งรับการปะทะหรือยังกับแฟนๆในวันเนี้ย
ไม่เตรียมครับเราเป็นตัวของตัวเองเสมออยู่แล้วครับ
เออ
อย่าแกล้งผมนะครับ
เอออ้อนตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้สติชมาจัดการถ้าใครแกล้งผม
อืม
ในวันนี้มีน้องสมายกับนีโอน่ามาด้วยเดี๋ยว ให้น้องๆแกล้งคืน
แค่นั้นเหรอคะ
อืม
อะไรนะครับ
มีแค่น้องสบายกับเอลน่า
สมายนีโอน่าแล้วก็นานีด้วย
เออ
ครับ
ถามถึงสกายได้ไปเช็ค feedback กับงานพากย์ของเราบ้างไหมสำหรับครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับ ก็จริงๆก็เห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือน เพจอะไรเพจหนังต่างๆก็เหมือนเขาไปดูเขาก็มารีวิวครับก็
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็กระแสก็เป็นไปในทางบวก
อ่า
ของทั้งของหนังแล้วก็ที่เราพากย์
อืม
อ่า
แต่ถ้าแบบในมุมของเราเราก็แบบก็ยังมีหลายอย่างที่เราแบบ รู้สึกว่าอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
อาจจะแบบเพราะว่าเราอาจจะยังมาน้อยอยู่เลยอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
สำหรับเราเองตอนเราพากย์เราก็ยังรู้สึกอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกอย่างแหละรวมไปถึงการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
งั้นครั้งหน้าลองใหม่อีกครั้งไหมถ้าแบบมีโอกาสติดต่อเข้ามา
ถ้าได้รับโอกาสนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้สกายมีความมั่นใจมากขึ้นไหมในงานด้านนี้อะ
มั่นใจไหมเหรอผมว่าคือถ้าทำคนเดียวจะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าถ้ามีพี่ๆทีมดิสนีย์ ทีมเบื้องหลังทุกคนมาช่วยก็ คิดว่ามั่นใจครับ
งานต่อไปมาได้เลยนะครับ
ครับแต่มันก็จะแบบมีความยากนิดนึงแหละเพราะว่า
อ่า
เราแบบไม่ได้ทำการบ้านแบบหมายถึงว่ามันไม่สามารถดูเทปมาได้ก่อนนะแบบเข้าห้องอัดแล้วก็ต้องพากย์เสียงเลยมันก็จะมีความยากตรงนี้
อืม อืม มันมีการบิวอะไรเยอะไหมตอนสกาย
อืมไม่
อัดเสียงอะไรอย่างวันนั้นอะ
ได้บิวอะไรเยอะเลยวันนั้นแบบเร็วมากเลยแบบชั่วโมงครึ่ง2
อืม
ชั่วโมงคือแบบ เสร็จแล้วใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายฝากแฟนๆมาชวนแฟนๆมาดูเนาะ
ครับก็ สัปดาห์ที่ 3 เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 นะครับกับ Lilo and Stitch ภาค Live Action ครับก็ ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับทั่วประเทศมุ่งหน้าทะยานสู่ 200 ล้านนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับความสนุกของ Lilo แล้วก็ Stitch ด้วยนะครับความแสบความกวนนี่คือมาครบทุกรูปแบบแน่นอนแต่ก็ยังไม่แบบว่าทิ้งความอบอุ่นความเป็นโอฮาน่าเหมือนในภาคแอนิเมชันทุกอย่างกลิ่นอายอะไรมีเหมือนเดิมหมดเพิ่มความน่ารักของเจ้า Stitch เข้าไปด้วยครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับที่ประเทศไทยครับ อย่าลืมดูภาคไทยด้วยครับ <laughs>
อ่ะพี่ขออีกนิดนึง
ครับ
เวลาสกายดูอ่ะแล้วมันมีอะไร relate กับสกายไหมในเรื่องนี้
relate อะไรเหรอครับก็
ฮะ
ก็หลายอย่างนะครับก็
อืม
โอฮาน่าแหละ
อืม
หลักๆก็เรื่องของครอบครัวแหละครับเพราะว่า ก็เหมือนแบบ ทุกครอบครัวก็คงแบบอยากจะแบบสานความสัมพันธ์อะไรเงี้ยให้มันอบอุ่นอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ว่าเป็นหนังครอบครัวที่ทุกคนมาดูได้
ใช่ครับผมว่ามันดูได้ทุกครอบครัวเลยไม่ว่าแบบ
อืม
ครอบครัวเราจะเป็นแบบในรูปแบบไหนมาดูเรื่องนี้เราคิดว่าจะอิ่มเอมแล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ
อ่าโอเคเมื่อกี้พูดถึงลูกๆอยากคุยกับคุณสมหมายลูกชายของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ อยากคุยเหมือนกันน้องยังพูดไม่ได้
อืม น้องยังพูดไม่ได้เหรอตอนนี้
ใช่ครับยังพูดไม่ได้ฮะ
เขาจะมีโอกาสพูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าเนอร์เซอรี่ GMMTV ก่อน
อ่า อ่า
ครับ
เราจะให้ลูกเรียกว่าอะไรเป็นคำแรกคะ
โห เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บนึงนะ
<laughs>
เพราะคนอื่นก็ป้าป่าไปแล้วเดี๋ยวเรา
อืมอ๋อเราต้องไม่เหมือนใคร
ก็เหมือนได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาคำเฉพาะนิดนึงให้เขาแบบมี character ไง
อ่า อืม
ลูกเราต้องมี character ลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร
อ่าตอนนี้ลูกเรา เออ แล้วตอนเนี้ยในสายตาคุณป๊าป๊า
ครับ
ลูกเราเป็นยังไงบ้างน่ารักไหม
ลูกเราน่ารักครับแต่แล้วแต่วันบางวันก็จะแบบถ้าเราไม่ไปให้
อืม
energy เขาเขาก็จะแบบหมดแรงนิดนึง
อื ม
ครับ
เขาเหมือนเรา100%เลยไหม
ไม่เหมือนครับ ลูกเราแบบเรียบร้อย
อืม
ใช่ครับแต่ก็ต้องรอโตแหละก็เหมือน เราตอนเด็กแหละตอนแรกเขาก็เอ็นดูกันตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้ว
อ่า
ใช่แก่ตัวไปก็อย่างนี้แหละสังขารมันไม่เที่ยงนะจ๊ะ
อืม ก็เหมือนเรามีลูกแฝดเลยนะเพราะว่ามีนีโอน่าด้วยใช่ไหมเออเป็นไงเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเหมือนสกายนาดีไหม
ครับใช่ครับ ก็ผมว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความไม่เหมือนอะ
อืมยังไง
แต่แค่ผมว่ามันอาจจะแบบเหมือนตรงที่ มันเป็นcharacter ที่เรา อยากให้ลูกเราเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ออกมาตามตรงตามใจแต่คือแค่ไม่คาดคิดว่าแบบจะมากลายมาเป็นมาสคอต
อืม อ่า
คือเราก็แบบเออวาดแบบเป็นเหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูนใช่แต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลยอะนี่คือเป็น
ตัวการ์ตูนอ่า
Smile Neona Live Action นะฮะเผื่อมีใครสนใจซื้อไปสร้างหนังนะครับ
เออ เออ
ดิสนีย์สนใจไหมครับ
ความคิดดีเออ
แล้วเราต้องเล่นคู่กันด้วยอย่างนี้ป่ะ
เล่นคู่กันด้วย
เออ
ก็ดีครับมันก็จะได้
อืม
สีมันสวยไง
อืม
ชมพูฟ้าพอดีครับ
อืมแต่เขาบอกว่า character เหมือนสลับกันนะนีโอน่าเหมือน
เหมือนผมเหรอ
เราใช่
ครับ
เราสมัยก็จะเป็นเหมือนนานี้นิ่งๆตอนย้อนน้อย
อุ้ยหน้ากล้องก็อย่างนี้แหละหลังกล้องไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
ๆเอ้า
เขาเป็นนักแสดงเด็กไงเขาก็แบบหน้ากล้องเขาก็อย่างหนึ่งหลังกล้องก็อย่างหนึ่ง
อ๋อ อื
แต่น่ารักน่ารัก
ม อืม เอาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงอีกเรื่องหนึงตอนนี้เหมือนกระแส High School Frenemy กลับมาอีกครั้งหนึ่งสกายเห็น feedback ตรงนี้ไหมคะใน Twitter คือเหมือนแบบตกคนนอกด้อมเข้ามาได้อีก
ครับ เอาเหรอครับ
หลายเยอะใช่
เอาหมายถึงคนเริ่มกลับมาดูเหรอครับ
ใช่ใช่เหมือนอยู่ดีๆก็กลับมา
โอ้
ปาฏิหาริย์ด้ายแดงบล็อก
โชคชะตามันกลับมาเหรอ
yeah
โอ้ยโชคชะตามันลิขิตให้เรามาเจอกันครับ
อืม
ติดตามเรื่องอูด้วยครับ
เอาไม่เป็นยังไงเว้ยตัวเราที่แบบว่าในฐานะนักแสดงแล้วแบบมีคนชมเรื่องแบบการแสดงของเราในเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ครับก็ อ๋อครับ
ตบคนมาได้จากเรื่องนี้
ก็ดีใจครับดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วมันก็
อืม อืม
ใช้เวลาถ่ายทำนานเป็นปีเลย
อืม
ก็ดีใจที่ ยังมีคนได้แบบเห็นซีรีส์เรื่องเราแล้วก็ยังชอบอยู่
อืม
ครับ
มีได้แชร์กับนานีไหมว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยกระสแสต่าง
นานี้น่าจะเห็นนะว่านานี้เป็นน่าจะเช็คโซเชียลเก่งกว่าผม
ๆอ๋ออ๋อเขาอยู่ในโซเชียล
ครับ ใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเช็ค
แต่เราล่ะ อืมไม่ใช่มีแอคหลุมนะ
ไม่มีผม นกพิราบส่งข่าวมาบอกครับ
อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงมีมาอีกแล้วล่าสุดแฟนแคมแฟนๆบอกว่าต้องเปิดตำหนักใหม่อีกแล้วเพราะว่ารางวัลที่ห้ามาอีกแล้วค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณท่านนะ
เออ <laughs> ท่านให้ใช่ไหม
ท่าน ใช่ท่านให้
อืม
ท่านให้ผมก็ซื้อนะ
อ้าวถูกไหม
ไม่ถูก คือไอ้เลขที่ออกอ่ะมันคือเลขที่แบบผมพูดออกมาแบบเพราะว่าจำเลข626ไม่ได้คือสติชเป็นตัวทดลองหมายเลข626แต่ว่าตอนนั้นแบบลืม6อะไรนะ6อะไร426อะไรเงี้ยผมก็พูดแบบมั่วๆออกไป
อ่า เออเออเออ
แล้วกลายมาเป็นแบบว่าเหมือนถูกทั้ง6ตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงตอนนั้นผมก็
อืม
จะเอาตามสติชอะเอาเลขตรงอะ 626ผมก็ซื้อ626ซื้อเป็นพันเลยไม่ถูก
อ่า อ่า ชีวิตมันต้องมีความหวังไงสกายงั้นพี่ขอวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ อ๋อวันนี้ที่มาเยอะนี่คือมาขอหวยไม่ได้มายินดี200ล้านหรอก
ใช่ใช่ ใจของพี่
<laughs> โอ้
เราอาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้
อ๋อผู้ให้ ครับ ทำบุญกับคนขึ้นเนาะ โอ้ยากอ่ะเดี๋ยวรอต้องรอจังหวะทีเผลอเอาจริงถ้าบอกตรงๆมันยาก
เออเดี๋ยวพี่จะไปรอส่องทวิตเลยนะวันเนี้ยเขาตีอะไรมาพี่จะตามสกายก็ตามด้วยนะ
ครับ ได้ ได้ครับ ตามด้วยต้องตามด้วยจริงๆอ่ะต้องตามตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าคิดเองทำเองมันไม่ได้อ่ะ
เออ
ไม่เคยถูกเลย
เออ
<laughs> ครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายอ่ะฝากแฟนๆค่ะขอบคุณแฟนๆเดี๋ยวอะไรก็ตาม
ครับ ครับได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่support
ผม
Live Action Lilo and Stitch นะครับรวมไปถึง Sky Nani แล้วก็ ผองเพื่อน GMMTV Smile Neona Mascot ทุกตัวนะครับ ครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
สกายพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงอูแล้วก็จะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้หรือยัง
ถ้าตามกำหนดการเดิมคือปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้
ครับแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงครับตอนนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออโอเคคร
คัรับขอบคุณครับ
บ
สกายครับกล้องสีแดงนะภาพนิ่งนะ1 2 3โอเคจ้ากล้อง
น้องสกายครับ น้องสกายครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับตกลงไม่บอกเหรอลูก
ครับ อะไรครับ
ตกลงไม่บอกเหรอลูก
เรื่องอะไรครับ
ตัวเลข
โอ้ยมันต้องดูเองครับคุณพี่จริงๆมันเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ใช่ ขอบคุณครับแต่รู้แล้วว่ายังไงก็ต้องกลับเลขตรงๆไม่เคยถูกเลย
เออเนี่ยชีวิตก็ต้องมีความหวัง
ใช่ครับ
นี่สำหรับ
เอาละสองละอ่า
คนที่เชื่อในวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่
จ้า
ตรงนี้นะคะ
บ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม
จ้า ดูเลขกับพี่ของคู่กับ
ครับสวัสดีครับ
สกายพี่ขอกล้องนี้นะ
ครับ
โอเค
มือถือม่วงนะ
หน่วย
ขอบคุณครับ
สาวพี่สาว
ถือม่วงตรงกลางนะลูกนี่ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค อุ๊ยสกายแหวนสวยอ่ะ
เออ
อุ้ย
น่ารักด้วยอ่ะ
หัวชูนิ้วผิด
เอาละแจ็คละนะ
อะไรนะใช่วงนี้แหละครับซื้อปุ๊บกระเด็นปั๊บเลย
อ่ะพี่กายครับ อ่ะพี่กายนะลูกอ้วมลูกอ้วม ลูกอ้วมมาแล้ว
ครับ
ขอโชว์แหวนตรงนี้
แต่น้องก็ยังไม่เผลอนะ
วันนี้คุณจะมีของขวัญชิ้นใหม่ไหมเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่น้องจะเผลอเนี่ย
อะไรครับ
เราจะมีของขวัญชิ้นใหม่ไหมนะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบได้
รอลุ้นนะ โอ้ยอาจทราบได้
เอาไหม อ่ะหนูมาทางนี้หน่อยลูก
นี่ครับ
สี
ครับ
น่ารักไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวนี้น้อง
สดใส
ครับ
ขอบคุณครับน้อง
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ ต้องได้กี่ร้อยล้านนะ ตั้งเป้าไว้เปล่า
อะไรนะครับ โอ้ ถามฝั่งนู้นเลยครับ <laughs>
เออ